สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอป Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเพิ่มบัญชี นอกเหนือจากบัญชีหลักที่เราใช้งานประจำค่ะให้กับบัญชี Facebook ของเราเพื่อสลับการใช้งานนะคะ ทั้งนี้เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะมี Facebook หลายบัญชีใช่ไหมคะ ก็บัญชีแรกก็อาจจะเป็น Facebook บัญชีส่วนตัว ส่วนบัญชีที่2ก็อาจจะเป็นบัญชีทางธุรกิจหรือว่าบัญชีการซื้อขายออนไลน์ทาง Facebook หรือว่าตัวแทนการขายอะไรต่างๆ อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มบัญชีให้กับ Facebook กันเพื่อสลับการใช้งานให้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกก็มาที่แอป Facebook นะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าหลักใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้คือบัญชี Facebook บัญชีแรกของเรา ต่อมาเราต้องการที่จะเพิ่มบัญชีให้กับแอป Facebook ของเราอีกบัญชีหนึ่งค่ะ ก็อย่างแรกก็ให้เรามาที่ขีด3ขีดด้านบนนะคะ ถ้าเป็นแอป iPhone เขาจะอยู่ด้านล่าง ก็ให้เพื่อนๆมาคลิกตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้จะเห็นใช่ไหมคะว่าอันนี้คือบัญชี Facebook ของเราบัญชีแรกอะค่ะ ต่อมาใช่ไหมคะ เราต้องการที่จะเพิ่มอีกหนึ่งบัญชีก็เลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นตัวนี้ใช่ไหมคะ ออกจากระบบให้เราเลือกตัวนี้ค่ะ ตัวนี้คือบัญชีแรกเราใช่ไหมคะ ปกติแล้วเวลาเราเข้าแอป Facebook เราจะให้ทางระบบเขาจำชื่อแล้วก็จำรหัสเราอัตโนมัติใช่ไหมคะ เขาก็จะขึ้นโชว์แบบนี้ ต่อมาสำหรับการเพิ่มบัญชีอื่นก็คือให้เรามาเลือกตรงนี้นะคะ เข้าสู่ระบบบัญชีอื่นที่เป็นเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ โดยบัญชีที่เราจะเพิ่มตรงนี้เราต้องสมัครบัญชี Facebook ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามาใส่ตัวอีเมลหรือว่าเบอร์โทรก็ได้ค่ะ ที่เราตั้งไว้ แล้วก็ให้มาใส่ password นะคะ ตรงนี้ เลือกเข้าสู่ระบบนะคะ ตรงนี้จะเป็นการบันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบของเรานะคะ ว่าในครั้งต่อไปค่ะ เราต้องการให้ระบบบนโทรศัพท์ของเราเครื่องนี้ค่ะ เราแตะเพียงครั้งเดียวโปรไฟล์ของเราก็ขึ้นมาแทนการพิมพ์รหัสแบบนี้ค่ะ สามารถมาตอบตกลงตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่ต้องการให้เขาจำก็มาตอบไม่ใช่ตรงนี้นะคะ แต่ของปุ้ยเดี๋ยวปุ้ยจะตอบตกลงนะคะ เพราะว่าปุ้ยจะให้เครื่องเขาจำนะคะ เราก็จะเห็นใช่ไหมคะว่าตรงนี้จะเป็นอีกบัญชีหนึ่งของเรา เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้ใหม่นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เราจะเห็นบัญชีปัจจุบันของเราตัวนี้ใช่ไหมคะ โปรไฟล์ของเรา แล้วก็บัญชีที่เราล็อกเอาท์ออกเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองคลิกเข้าไปนะคะ อาจจะเห็น2บัญชีใช่ไหมคะ ก็คือบัญชีเมื่อกี้นี้ที่เราล็อกอินเข้ามา แล้วก็ตัวนี้ก็คือที่เราล็อกเอาท์ออกไปค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะสลับการใช้บัญชี Facebook เช่นปัจจุบันเราใช้บัญชีตัวนี้เข้าสู่ระบบอยู่ใช่ไหมคะ แล้วเราต้องการที่จะมาใช้สลับกับบัญชีตัวนี้ก็เพียงแค่มากดที่เข้าสู่ระบบตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเข้าสู่ระบบในชื่อตรงนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ ก็จะเป็นการสลับการใช้บัญชี Facebook ของเราอะค่ะ ที่เราแอดเพิ่มเข้าไปค่ะ เพื่อนๆสามารถมาแอดเพิ่มได้นะคะ ว่าเราต้องการใส่บัญชี Facebook กี่อัน ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีบัญชี Facebook หลายบัญชีก็สามารถมาเพิ่มได้ค่ะ เพื่อสลับการใช้งานในแอป Facebook ครั้งเดียวได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มบัญชี Facebook อีกบัญชีให้กับเครื่องหรือว่าแอป Facebook ของเรานะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช anel เราด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ สวัสดีค่ะ